สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ถัดจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปเมื่อกี้นะครับ ผมก็ เมื่อกี้เป็นทองใช่ไหมครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมมาอธิบายจุดเข้า จี เจ นะครับ คู่เงิน จี เจ นะครับ เราไปดู กราฟ day นะครับ กราฟ day วันนี้เขาลงมาที่แนวรับเลยนะครับ ระดับแนวรับก็คือ ไม่ควรไป sell ต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเด้งก่อนนะครับ ติดแนวรับระดับ time frame day นะครับ เราไปดู สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเขาทำทรงยังไงครับ เมื่อเช้าตอน London Session นะครับ เขาทำ doji นะครับ ก็คือเขาสร้างแนวรับนะครับ ระดับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราไปดู หนึ่ง ชั่วโมงกันนิดนึงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมตีแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะครับ แนวรับแนวต้านระดับ time frame สามสิบ นาที นี่เมื่อเช้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ฟึบ เห็นอะไรไหมครับ ยืนได้ สอง ชั่วโมงครับ เมื่อกี้แท่ง สี่ ชั่วโมงทำ doji นะครับ ระดับ สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงเขายืนได้ สอง ชั่วโมงนะครับ สอง แท่งนะครับ แท่งที่ สามเขาเบรกขึ้นมานะครับ อันนี้คือ key แรกเลยนะครับ key ที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะทำการเข้าซื้อนะครับ key ที่สองก็คือแท่งที่สองครับ เขาทำ doji หรือว่าเขาลงไป retest แนวรับทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือโซนที่เขายืนตรงนี้นะครับ เขา retest เรียบร้อยนะครับ key สุดท้ายที่ผมรอคืออะไร ผมรอ สิบห้า นาทีเบรกนะครับ ผมรอ time frame สิบห้า นาทีเบรกนะครับ ฟึบ นี่นะครับ time frame สิบห้า นาที นี่ครับแท่งนี้ผมรอ สิบห้า นาทีเบรกครับ จังหวะนี้เขาเบรกครับ เบรกแนวต้านตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเขาขึ้นแรงไปนะครับ ทำให้ผม stop loss จากไกลนะครับ เกือบ สามร้อย จุดนะครับ ผมก็เลยรอเขาย่อมานิดนึงนะครับ โชคดีนะครับที่วันนี้เขาเปิดแล้วเขาย่อมาแถวๆนี้นะครับ ผมก็เลยเข้าไป จังหวะที่เขาย่อโซนนี้นะครับ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแนวข้างล่างแนวรับนะครับ แล้วก็จังหวะที่เขา impulse break ตรงนี้ขึ้นไป ผมเข้าไปอีกไม้หนึ่งครับ จังหวะนี้ผมเข้าไปครึ่งไม้ครึ่งไม้นะครับ เพราะว่าเสี่ยงนะครับ stop loss ไกลนะครับ แล้วก็ อีกไม้หนึ่งผมเข้าตรงตรงนี้ไปนะครับ อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ stop loss ทั้งสองไม้ก็คืออยู่โซนนี้นะครับ จากที่อยู่ตรงนี้ ผมเอาจังหวะที่เขาเบรก ไส้นี้ไปอ่ะ ผมย้าย stop loss ทั้งสองสองอันมาไว้โซนนี้นะครับ เพื่อ manage ความเสี่ยงนะครับ ก็คือถ้าเขาเบรกปลายไส้นี้ไปเขาไม่ควรจะกลับมา ที่ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ ด้านเดิมนะครับ ก็เลยตั้ง stop loss ไว้ที่โซนนี้นะครับ ก็เห็นไหมครับ อันนี้ผมเข้าไปไม้แรกนะครับ จังหวะเบรกเข้าอีกไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็จังหวะที่เขา impulse ขึ้นไปผมปิดหมดนะครับ ทำไมถึงรีบปิดทั้งๆที่ทางด้านซ้ายมือมี clean range เห็นไหมครับ ทางด้านซ้าย clean ไหมครับ อันนี้ range เขาอยู่ประมาณ สามร้อย จุดนะครับ จากโซนนี้ หกร้อย จุดนะครับ ผมได้ประมาณ สองร้อย ได้ประมาณ ร้อย กว่าๆเองครับ เพราะว่าเขาขึ้นไปก่อนนะครับ แท่งนี้ ที่ปิดไปก่อนเพราะว่า กราฟ day เขาแพ้มานะครับ แท่งก่อนหน้าเหมือนเรากำลังสวนเทรนเล็กนะครับ สี่ชั่วโมงแท่งเทียนก็แพ้เห็นไหมครับ เรากำลังสวนเทรนในภาพเล็กนะครับ ก็เลยได้กำไรก็ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งอีกท่าเทรดหนึ่งผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าเห็นว่าทางด้านซ้ายมีแนวรับเต็มไปหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้า อีกจังหวะหนึ่งก็คือเราไปดูสี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมง แท่งเทียนเขาปิด doji ใช่ไหมครับ เป็นใครเห็นเขาก็ เอ้ย แท่งกลับตัวมาแล้ว เราต้องเอาละ เข้าเบรกตรงนี้ stop loss ปลายไส้ จังหวะนี้นะครับ มีคนเล่นเบรกแน่นอน แล้วจังหวะที่เราจะเข้าก็คือ เขาเบรกขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ time frame สี่ชั่วโมงครับ แท่งหนึ่งชั่วโมงจะต้อง bearish ครับ bearish แล้วก็ต้องกลับมาในไส้ ก็คือจังหวะที่เขาจบแท่งแดงมาใช่ไหมครับ เขาก็กลับมาอยู่ในในไส้นี้นะครับ นี่คือจุดเข้านะครับ สามารถกด sell ได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเรากด sell ใช่ไหมครับ ระดับหนึ่งชั่วโมงครับ เราจะได้เข้าแท่งนี้นะครับ เข้าแท่งนี้ เห็นไหมครับ เขาสร้างแนวต้านเรียบร้อย เข้าแท่งนี้แล้ว stop ที่ปลายไส้นะครับ เป้าอยู่ตรงไหน เป้าก็คือไส้ของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ผมลบแนวรับแนวต้านออกก่อน เป้าก็คือตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะปิดไปก่อนเมื่อเขาถึงครึ่งหนึ่งของไส้แท่งนี้นะครับ ก็แบ่งทำกำไรไปนะครับ เพื่อที่จะมีติดไม้ติดมือไปบ้าง อันนี้ก็เป็นจุดเข้าที่สองนะครับ ท่าง่ายนะครับ ท่านี้ ก็อันนี้ก็มีจุดเข้าทั้งหมดสาม สามท่านะครับวันนี้สำหรับผมนะครับ แต่ทองผมว่ายังมองลงต่อนะครับ เพราะว่ากราฟ day เขามาครับ แล้วก็สี่ชั่วโมงก็มาครับ แต่วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เทรดแล้วนะครับ มีข่าวช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็ยังไงก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันเทรดวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังคริสต์มาส volume น่าจะหายไปหมดแล้วนะครับ ใครเทรดก็ต้องระวังนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับผม